เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ที่คลิป ชาเลนจ์ เล่น perk ประจำตัวตัวละครนั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ที่อยู่ที่ตัวละคร คิมูระ ยูอิใช่ไหม คิมูระ ยูอินะครับ perk ก็น่าเล่นนะ น่าเล่นดีหนึ่งหนึ่ง perk ที่ผมชอบนะครับ แต่เอามันเอาไว้ combo กับ กับกับ มีหนึ่ง perk ก็เอาไว้ combo กับกล่องถอนเสาอะไรเหมือนกันนะ perk แรกนะครับผม เบรกนำโชค perk นี้ จะทำงาน ต่อเมื่อเวลาเราเจ็บทุกคน เวลาเราเจ็บอ่ะ จะไม่ทิ้งรอยเลือดเป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับถ้าครบหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีแล้ว perk จะไม่ทำงานอีกต่อไปนะครับถ้าเราเจ็บคือ หนึ่งร้อยแปดสิบวิจะไม่ทิ้งรอยเลือดเลยนะครับสำหรับ perk แรก perk นี้นะเบรกนำโชคนะครับผมครับผม perk ที่สองครับทุกวิถีทางนะครับ perk นี้นะครับผม ยกไม้เราสามารถยกไม้ที่พับและที่พับลงไปแล้วสมมติเพื่อนเล่นไม้บ้านฟ้าแล้ว killer ไม่กระทืบเดินไปดักเพื่อนแล้วเดินไล่เพื่อนไปต่ออย่างเงี้ยเราสามารถยกไม้ขึ้นมาตั้งเหมือนเดิมและใช้ได้ใหม่นะครับถ้า killer ไม่กระทืบสามารถยกได้เลยนะครับ perk นี้อ่าแต่มันจะติด cooldown อืมหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที เรายกไม้มาหนึ่งแผ่นเนี่ยปุ๊บจะติด cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับผมเวลาจะใช้เนี่ยโดยเข้าไปใกล้ๆไม้ที่ที่พับแล้วเนี่ยและ killer ยังไม่กระทืบเนี่ยแล้วกดตัว E ครับมันจะงัดไม้ขึ้นมาตั้งใหม่และเราใช้สามารถใช้ได้ใหม่เลยนะครับแต่มันจะติดติด cooldown ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับผมสำหรับ perk นี้นะทุกวิถีทาง perk ที่สามนะครับผมถ้าเราอะไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนที่โดน killer อุ้ม นะครับเข้าเข้าใจใช่ไหมถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนที่แบบที่โดน killer อุ้มอยู่อ่ะ เพื่อนน่ะจะดิ้น จะ ในระยะหกเมตรนะเราและเราอ่ะจะวิ่งเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพื่อนอ่ะจะดิ้นหลุดง่ายขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าใจเข้าใจใช่ไหมสมมติว่า killer อุ้มเพื่อนเราอยู่ปุ๊บเราเข้าไปอยู่ใกล้ในระยะหกเมตร นะครับเราจะวิ่งเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเพื่อนก็จะดิ้นหลุด ดิ้นดิ้นดิ้นหลุดแบบหลุดเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับผม เหมาะนะครับเหมาะสำหรับเอ่อ ถือกล่องเลยแต่เกมนี้ผมถือกล่องกล่องกล่องนี่เลยเพิ่มชาร์จเลย คอย support เพื่อนเวลาเพื่อนเพื่อนโดนอุ้มแล้วคอยวิ่งไปถอนเสามัน combo กันครับมัน combo กันโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมว่าสาม perk เนี้ยมันจะมี ความสามารถดีๆอะไรจากเกมที่เราจะเอาไปใช้จากของ perk เนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรแล้วเราไปใช้อะไรในเกมได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในเกมเลยนะครับ ด่านนะด่าน นึกว่าเพื่อนไม่ปั่น เพื่อนมันมองอะไรอ่ะ โอ้เจอผมอีก โอ้ไม่ได้ใช้ perk แล้ว โอเคไม่ไล่ โดนสตันมา ขอเพื่อนเรา เอาโอ้โห ชักปลักทำไมวะหน้า โอ้ โอ้โหเจอผมอีก โอ้ เพื่อนเอ้ย ขึ้นไปข้างบนแล้ว ผมต้องไปเอา ของพยาบาล โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้แม่งแย่ยิบหายเลย โคตรแย่ สุดๆเลย อืม อ๋ออยู่นี่ ยัดไม้มาแล้วเอก ไม่เป็นไร ทุกคนไม่ได้เห็นใช้ perk เลยอะ เห็นใช้ perk เดียวที่ไม่ทิ้งรอยเลือดแค่นั้นเองอะ โอ้ไม่ทันว่ะ อุ้ยเกือบ อุ้ย เพื่อนต้องออกอ่ะเพื่อนไม่ออกผมออกไม่ได้ครับ เอ้ยเหนื่อยใจ โอ้โห นั่งย่ออยู่หน้าประตู อืมโอ้โหตาดำ ก็นึกว่าจะเฟี้ยว เพื่อนเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน ไม่รู้จะช่วยยังไง ไม่รู้จะแบกยังไงสุดๆแล้วครับ ได้แค่นี้นะ ก็เอาเป็นว่า สำหรับ perk พวกนี้นะครับผมได้เห็น perk เดียวคือไม่ไม่ทิ้งรอยเลือดนะครับ perk ยกไม้ไม่ได้เห็น แล้วก็ perk ยกล้อนะครับ ที่เราจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วเพื่อน เพื่อนแบบอ่าเพื่อนนี่แบบ จะดิ้นหลุดได้ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เห็น ครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้ามีตัวอย่างเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูแล้วกันว่า perk พวกนี้จะใช้ยังไงนะครับ ก็ตามนี้เลย
เออแมทเดิมแมทเดิม
แมทเทพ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูเดี๋ยวกูไลท์กระโดดให้กูไลท์กระโดดให้
ปั่นนิดเดียวพอปั่นนิดเดียวพอ
ไม่มีใครพับให้กูเลย
เดี๋ยวดิ
มึงต้องวิ่งอีกลายนึงมึงต้องวิ่งอีกลายนึง
มึงพับดิ ต้องมีอีกลายนึงดิ
เดี๋ยวพาให้กูพาให้
โอเค สวยสวยไปไปไปเอ้ยไปแล้ว ตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว
กูยกกูยกกูยก
ยกยก
กูยกอยู่
ยกหน่อยยกหน่อยเดี๋ยวลากไปอีกยกหน่อยลากไปอีก
โอ
ยกหน่อย
้
โอ้ยกูอยู่ตู้กูอยู่ตู้มันเห็นกูแล้ว
ไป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 รอยกอยู่ผมรอยกผมรอยก
ผมฉายผมฉาย สว่าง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 
ถ้าชอบนี้ก็อย่าลืมกดคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ